โอ้โห ตอนนี้มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในวงการคริปโตที่เกาหลีใต้เลยครับ รัฐบาลเขากำลังจะลงมาจัดระเบียบครั้งใหญ่ ชนิดที่ว่าอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดไปเลยก็ได้ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องที่คนในวงการต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลย เนี่ยแหละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ในประโยคนี้เลย การปกป้องนักเทรดจากการเป็น Exit Liquidity ฟังดูอาจจะเป็นศัพท์เทคนิคหน่อยๆนะครับ แต่มันทรงพลังมาก ไอ้คำคำนี้นี่แหละ ที่เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้รัฐบาลต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ แล้วคำว่า Exit Liquidity ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ สัญญาณเตือนภัย กวาดล้างเหรียญสแกม แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้รัฐบาลต้องจริงจังขนาดนี้ ก็เหมือนกับมีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่นขึ้นมาเลยครับ เพื่อจัดการกับตัวปัญหาที่สร้างความเสียหายมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเหรียญสแกมหรือ scam coin นั่นเอง และนี่คือใจความสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ คือรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยเขาเตรียมที่จะใช้มาตรการควบคุมที่เข้มงวดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย คือมันไม่ใช่แค่การออกกฎแนะนำนะครับ แต่นี่คือการลงมาคุมเกมเองโดยตรงเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบเต็มๆ ทั้งกับนักลงทุนแล้วก็ Exchange ด้วย เอาละครับ มาถึงคำสำคัญของเรื่องนี้กันแล้ว กับดักของนักเทรด Exit Liquidity คืออะไร เรามาทำความเข้าใจไอ้เจ้ากับดักที่ว่านี้ให้เคลียร์ๆกันไปเลยดีกว่าครับว่า หน้าตาของมันเป็นยังไง แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ คำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือ ไอ้เจ้าเหรียญสแกมเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า Exit Liquidity ขึ้นมาได้ยังไง กลไกเบื้องหลังของมันเป็นแบบไหนกันแน่ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ Exit Liquidity ก็คือ เงินก้อนใหญ่ของนักลงทุนรายย่อยหน้าใหม่ๆ ที่กระโดดเข้ามาในตลาด เพราะหวังว่าจะทำกำไร แต่เงินก้อนเดียวกันนี้แหละครับ ที่ดันกลายเป็นประตูทางออกชั้นดี ให้กับพวกคนวงในที่สร้างเหรียญได้เทขายของทำกำไรมหาศาล แล้วก็ทิ้งให้คนที่เข้ามาทีหลัง ต้องติดดอยอยู่กับเหรียญที่มูลค่าแทบจะไม่เหลือเลย กลไกของมันเนี่ยมันเป็น step step เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเกมเก้าอี้ดนตรีเลย ขั้นแรกเลยคือมีการสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมา แล้วก็ปั่นกระแสโปรโมทกันอย่างหนักหน่วง พอมาขั้นที่ สอง กลุ่มคนวงในหรือคนแรก ๆ ก็จะเข้ามาไล่ซื้อ ดันราคาให้มันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างอาการ FOMO หรือ Fear of Missing Out คือทำให้คนข้างนอกรู้สึกกลัวว่าจะตกรถไฟขบวนนี้ แล้วพอมาถึงขั้นที่ สาม จังหวะที่ราคามันพุ่งไปสูงสุดๆ คนวงในก็จะเทขายเหรียญทั้งหมดที่ถืออยู่ออกมา และสุดท้ายขั้นที่ สี่ บุ้ม ราคาพังถล่มลงมาแบบไม่เหลือชิ้นดี คนที่เพิ่งเข้ามาซื้อตอนหลังสุดก็คือคนที่ไม่มีเก้าอี้ให้นั่ง กลายเป็น Exit Liquidity ให้คนที่ชิงลุกออกไปก่อนนั่นเองครับ พอเห็นปัญหากันไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งรัฐบาลกันบ้างว่าเขาจะแก้เกมนี้ยังไง รัฐบาลเกาหลีใต้เขาก็มีแผนที่ชัดเจนมากครับ เป้าหมายหลักของเขาก็คือการเข้าไปควบคุมที่ต้นตอเลย นั่นก็คือการ list เหรียญบน Exchange โดยตรง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่อาจจะเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะครับ คือต่อไปนี้เนี่ยรัฐบาลจะลงมาคุมเกมเองเลย ว่าเหรียญไหนจะได้ไปต่อเหรียญไหนจะถูก list เข้าตลาด ซึ่งมันต่างจากเมื่อก่อนแบบคนละเรื่องเลย ที่ทาง Exchange แทบจะมีอำนาจตัดสินใจเกือบทั้งหมด และไอ้การควบคุมการ list ที่ว่าเนี่ยมันหมายความว่าอะไรบ้าง ก็คืออย่างแรกเลย เหรียญใหม่ๆที่จะเข้ามาต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มข้นแบบสุดๆ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะเอาเหรียญอะไรมา list ก็ทำได้ง่ายๆ ต่อไปแล้ว สอง คือตัว Exchange เองก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาไม่ใช่แค่ list แล้วจบกันไป สาม คือจะมีมาตรการคุ้มครองนักลงทุนที่มันดีขึ้น ชัดเจนขึ้น และสุดท้ายถ้าเหรียญไหนดูไม่ชอบมาพากล ก็จะมีกระบวนการเอาออกจากตลาดที่รวดเร็วแล้วก็เป็นทางการครับ ความเป็นจริงบทใหม่ สิ่งนี้มีความหมายต่อโลกคริปโตอย่างไร พอภาพมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะสร้างความเป็นจริงบทใหม่อะไรกับวงการคริปโตบ้าง แล้วผลกระทบของมันจะอยู่แค่ในเกาหลีใต้ หรือจะกลายเป็นโดมิโนไปทั่วโลก อันนี้น่าคิดนะครับ เรื่องนี้มันเหมือนเหรียญสองด้านเลยครับ ด้านหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัย ซึ่งแน่นอนว่าพอคุมเข้มแบบนี้ เหรียญสแกมก็จะน้อยลง โปรเจกต์หลอกลวงก็จะเกิดยากขึ้น ความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็จะกลับมา ตลาดก็จะดูมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งล่ะครับ ก็คือเรื่องของเสรีภาพ การคุมเข้มแบบนี้มันอาจจะไปทำให้การเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ มันช้าลงหรือเปล่า แล้วการเข้าถึงโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่อาจจะเสี่ยงสูง แต่ก็ให้ผลตอบแทนสูง มันก็จะยากขึ้นด้วย ที่สำคัญคือ การที่รัฐบาลเข้ามามีบทบาทมากขึ้น มันก็ดูจะขัดขัดกับปรัชญาดั้งเดิมของคริปโตที่พูดถึงการกระจายอำนาจอยู่นะครับ และสุดท้ายมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆ เอาไว้ให้พวกเราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเนี่ยมันคือกรอบป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนจริง ๆ หรือมันกำลังจะกลายเป็นกำแพงที่ขัดขวางนวัตกรรมทางการเงินแห่งอนาคตกันแน่ นี่คือโจทย์ที่ทั้งวงการต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ